สวัสดีครับนายแว่น Channel วันนี้ก็ช่วงสาระดีกับงาน DIY นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกระทงจาก งาน DIY จากกาบกล้วยกันนะครับ ก็กาบกล้วยก็คือกาบของต้นกล้วยนั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นหยวกกล้วยนะครับ ตอนนี้ก็หาได้ทั่วไปนะครับ เป็นแว่นๆแบบนี้นะมีทั้งมีขายปลีกนะครับ หรือว่าจะซื้อเป็นยกถุงก็ได้นะครับ แนะนำว่าเออหาที่มัน หนากว่านี้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าหยวกกล้วยตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ ในตัวมันอยู่แล้วพอลอยแล้วมันอาจจะปิ่มๆน้ำนะก็ซื้อที่มันหนาหน่อยนะฮะอุปกรณ์ก็มีอันนี้ก็จะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะฮะหาทั่วไปได้นะครับ แล้วก็มีดขวานนะฮะมีคัตเตอร์ และอีกสำคัญที่เราต้องใช้นั่นก็คือตัวนี้นะครับ หยวกกล้วยนั่นเองครับ คือกาบของต้นกล้วยนะฮะ ก็ หาได้ทั่วไปนะใครมีต้นกล้วยก็สามารถหาได้หรือว่า ไปขอตามตลาดสดที่เขาทำพวกงาน พวงหรีดนะที่ใช้ต้นกล้วยนะขอเป็นกาบกล้วยเขาลอกลอกออกมาแล้วก็ได้นะครับ แบบนี้หรือใครจะซื้อมาเป็นแบบเป็นต้นมาลอกเองก็ได้นะครับเขาก็มีขายเป็นท่อนๆได้นะฮะเอานะครับ เรามาเริ่มทำการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะทำตัวนี้นะครับเป็น กลีบของกระทงเป็นรูปใบไม้นะครับ เราก็จะวาด ลายของเรากันก่อนนะครับตรงตัว กาบกล้วยของเรานะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวมีดคว้าตัวนี้นะค่อยๆแทงเหมือนกับแทงหยวกกล้วยนะค่อยๆแทงไปลงไปนะเราจะไม่ใช้การกรีดนะเพราะว่า หยวกกล้วยมีความนิ่มแล้วก็ มีความหนาของตัวหยวกในในตัวอยู่แล้วนะครับ เราจะใช้ในการแบบวิธีการแทงนะค่อยๆแทงลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ในแว่นก็ทำออกมาแล้วนะฮะมันแบบนี้เราในแว่น ทำออกมาเป็นสองแบบนะฮะ อันนี้เป็นแบบมีมีเป็นลวดลายเป็นอ่าแฉกๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแบบอ่าเรียบๆนะเป็นแบบใบไม้นะฮะ ก็ ทั้งตัว หยวกกล้วยแบบนี้นะครับ หรือว่า ตัวกลีบแบบนี้นะฮะ ก็จะเล็กจะใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ก็ กะเอาได้ตามตามความชอบใจเลยนะครับเอานะครับ เราเริ่มกันทำเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะใช้ตัวที่ทำเป็นแบบเป็นลวดลายแบบนี้นะครับทำเป็นฐานรอบรอบนอกของตัว กระทงกันก่อนนะครับ ก็ จำนวนของกลีบที่เราใช้ ในการทำกระทงจะเล็กจะใหญ่นั้นก็กะเอานะครับ ตามขนาดของกระทงได้นะครับ อ่าแล้วก็วัดขนาดดูให้จัดให้อ่าเข้าที่เข้าทางนะครับ อ่าก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะอันนี้เราจะเราจะคว่ำหน้าลงนะเพื่อใช้สีเขียวของพื้นนะเป็นเป็นรอยอ่าเป็นพื้นล่างของตัวกระทงนะครับ อ่านะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้อ่าไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยนะฮะที่เรามีอยู่เนี่ยผ่าครึ่งนะผ่าครึ่ง ของสองตัวไม้เสียบลูกชิ้นนะผ่าครึ่งนะฮะเพื่อเป็นใช้ในการปักนะฮะแทนตะปูนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้มีดคัตเตอร์เนี่ยเหลาไปข้างหนึ่งให้ให้เป็นแหลมๆนะฮะ เพื่อง่ายในการปักนะฮะ อ่าเสร็จแล้วก็เราก็หักนะฮะแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องหักให้ขาดนะฮะ อ่าเราก็จะได้แบบนี้เพื่อใช้ในการปักในการยึดตัวกลีบกระทงของเรานะกลีบจากหยวกกล้วยนะครับ อ่านะครับอันนี้เราก็จะได้ตัวเป็นกระทง อ่าชั้นล่างสุดแล้วนะครับเป็นตัวกระทงนะครับขอบล่างนะฮะเราใช้ไม้จิ้มฟันหักนะครับ แล้วก็จิ้มลงไปเพื่อเป็นตัวยึดอ่ากลีบกระทงเอาไว้นะครับ ก็สามารถปักลงไปได้หลายหลายอันนะเพื่อให้กระทงกลีบแน่นนะฮะก็ปักลงไปได้อีกนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะที่ทำออกมาเป็นกลีบแบบเรียบๆแบบนี้นะทำเป็นซ้อนลงไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะเราก็จะซ้อนลงไปแบบนี้นะฮะ ซ้อนสับวางไปเลยนะครับเพื่อให้สีแตกต่างกันนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ประมาณหกกลีบนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะปักใช้ตัวนี้ปักลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะหักไม้อาจจะหักหน่อยนะครับเพราะว่าไม้มันเก่าแล้วนะฮะ อ่า ก็ ในการเลือกไม้ไม้เสียบลูกชิ้นก็เลือกที่มันยังใหม่ๆไม้มันยังใหม่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะเออเวลาหักแล้วมันก็จะไม่ ไม่หักเลยนะฮะก็ยังพอพองอได้อยู่นะฮะ อ่านะครับ เวลาหักตัวไม้นะก็พยายามอย่าอย่าหักให้มันมันหักเลยนะครับค่อยๆหักให้มันพองอได้นะครับ อันนี้เราก็ปรับซ้ำลงไปได้นะเพื่อให้กลีบมันแน่นนะฮะ อันนี้ยังไม่ไม่ได้เหลา นะครับเราก็ค่อยๆปักลงไปนะครับเพื่อไล่ตรงไหนยังไม่แน่นก็เราก็ปักลงไปอีกนะครับเพื่อให้กระทงกลีบกระทงเราแน่นนะฮะ อ่านะครับอันนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกระทงจากหยวกกล้วยของเรานะครับทำง่ายๆนะฮะใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกาบกล้วยนะครับหยวกกล้วยตัวหยวกกล้วยต้นกล้วยนะครับแล้วก็ ไม้เสียบลูกชิ้นของเราที่หาได้ทั่วไปนะครับ กระทงตัวนี้นะเราไม่ได้ใช้ตะปูในการยึดอย่างแต่อย่างใดเลยนะครับเราใช้ไม้นะครับสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะฮะ ก็สามารถเป็นงาน DIY ได้นะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างสำหรับหลายๆท่านที่จะนำไปทำเป็นกระทงจำหน่ายนะครับหรือว่าทำลอยเองก็ได้นะครับแบบนี้นะฮะง่ายๆกระทง DIY นะครับ ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมนายแว่นด้วยนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวกล่าวผมว่าสวัสดีนะครับเดี๋ยวขอตัวไปลอยกระทงกันก่อนนะครับสวัสดีครับผม